Surprise, motherfucker.
มาครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการมาครับ มาครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลด Bandicam นะครับ อืม ไม่รู้อ่านถูกเปล่า เออ ช่างมัน ช่างมัน อ่า ก่อนอื่น มันก็จะมีเนี่ยครับ มันจะมีเว็บของมันนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ใต้คลิป description นะครับ อืม ใต้คลิป อืม พูดง่ายๆเลยใต้คลิป รหัสผ่าน อันนี้คือรหัสผ่านแตกตอนแตกไฟล์นะครับ แล้วโหลดมามันจะเป็น เนี่ยครับ มันจะเป็นไฟล์อย่างนี้ อ่า เดี๋ยว เอานี่ลบก่อนนะ เนี่ยนะครับ พอโหลดมาได้ตัวนี้ปุ๊บ แล้วกดแตกไฟล์เลยครับ มันจะเลือกไปนี่นะครับ ตรงนี้ครับ เป็นรหัสผ่านเนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็แตกมา พอแตกมาก็จะได้ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้ปุ๊บ แล้วกดเข้าไปเลย เนี่ยเรากดติดตั้งนะครับ แล้วกดติดตั้งไว้ เนี่ยครับ แล้วก็กดโอเค ตกลง ตกลง แต่นี่ผมติดตั้งแล้ว ผมไม่ติดตั้งให้ดู โอเค ถ้าตอนลงแคคนะผมแนะนำว่าให้ปิดเน็ตเนี่ยครับ ปิดไปเลยครับ ไม่ต้องเปิด ให้มันออฟไลน์อย่างนี้ไว้นะครับ แล้วก็มากดตรงแคคเลยครับ ตรงนี้แล้วแต่ตั้งชื่อนะ ผมขี้เกียจเอาเงี้ยแหละ แล้วกดแคคไปเลยครับ เนี่ยโอเค ก็เนี่ยแหละครับ ประมาณเนี้ย เออ กดตรงนี้ Register Bandicam นะครับ อืม โอเค เรากดไปอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ แบบเนี้ย ถ้าขึ้นแบบเนี้ยแสดงว่าได้แล้วครับ แล้วกดกากบาททิ้งไปเลย อ่า แล้วก็กดมาตรง เนี่ย มันจะได้ตัวนี้มา นะครับ อืม มันจะได้อย่างนี้มานะเนี่ยครับ เกี่ยวกับนี่ เรียบร้อยนะครับ ดูการตั้งค่านะครับ อันนี้แล้วแต่ติดเอาไว้ตรงไหนก็ได้ครับ อันนี้ก็จะติ๊กตามผมเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงเมาส์นะครับ cursor เมาส์เนี่ยครับ อันนี้ก็คือการเพิ่มลักษณะการคลิก เวลาคลิกซ้ายคลิกขวาจะเป็นสีให้เห็นนะครับ อืม นี่ ตรงนี้สีก็จะ อ่า อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ อันนี้เสียงนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นปิดนะครับ เนี่ยครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นไมโครโฟนนะครับ เวลาพูดมันจะได้ยินเสียงเราด้วย ก็ข้างบนนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ อันนี้ก็เรื่องของมัน เออ เรื่องของมัน กดตกลงไปเลยครับ ก็ วันนี้ก็ ก็ประมาณเนี้ยครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ